นะครับ แล้วก็เราก็จะมา ต้มปูต้มหอยก่อนนะครับ ลุงหว่างก็จะต้ม ปูต้มหอยก่อนนะครับล้างหอยก่อน อันนี้จะเป็นหอยนานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บมาอีกเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะออกไปดูอีกนะครับ เดี๋ยวไปดู หอยอีกนะครับ นี่จะเป็นหอยนานะ แซ่บๆนะหอยอันนี้นะ ถ้าตัวมันใหญ่ๆนะมันก็ยิ่งแจ๋วเลย นะครับ จะมาต้มหอยนะครับ ต้มหอยต้มปู เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับเดี๋ยว เราก็จะใส่เครื่องปรุงก่อน เดี๋ยวใส่ ซอสก่อนนะ ใส่ซอสก่อน ใส่น้ำปลาสักนิดนึง เดี๋ยวเกลือสักหน่อยหนึ่ง ครับ เดี๋ยวก็เอารสดีหน่อยนึง นี่แหละ คืน ขนอ ต้องปรุงอาหาร ครับ เดี๋ยวเราต้มจ้ำแจ่ว เดี๋ยวเอาปูออกมาให้พ่อหน่อย
ฮะ
เอาปูออกมาให้พ่อหน่อย เอามาล้าง อยู่ด้านล่างนะ ที่มันเป็นไม้ ที่มันเป็นไม้เสียบอยู่นะ ไปหากินยาเลย ห้ามกินน้ำหวานน้ำเย็นนะ เดี๋ยวชงน้ำมะนาวให้กิน ต้มหมดนี่บ่ ต้มหมดแล้วเนาะ
เอาหมดเลยเหรอ
กลัวมันเป็นข้าว
โอเคเอาหมดเลย
เพราะว่าจะต้องกินตอนเย็นด้วยตอนเที่ยงด้วย
เขาเรียกว่าตอนกลางวัน
เรียกว่าตอนเที่ยง ปูนี่ก็ซื้อมาจากตลาดนะครับ น้องตองอยากจะกินปู เย็นเจี๊ยบเลย ปูตัวใหญ่ๆฮะ น้องตองจะชอบกินอองปูนะครับ น้องตองชอบกินอองปู ครับเดี๋ยวเราจะใส่ตะไคร้ก่อนนะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด
ค่ะ โอ้ เขา
นะครับ
กันกินนี่หมดไปเชื่อเขาเจ้าเขาเชื่อมา
ครับนี่ก็ แล้วก็จะมาต้มหอยแล้วเดือดนะ
เขา ข้าวบัดฮะ ข้าวบาดแล้วมันแรงนะ
น้ำอะไร
ข้าวบาด
เทเลย โอ้โหเอาเลยเทเลย เริ่มเลย
หอยอะไรอ่ะพ่อ
อันนี้เขาเรียกว่าหอยโง่
ฮะ
หอยโง่หอยปัง
ทำไมพ่อ
หอยปัง มาขลนก่อน
หอยอะไร FC ไม่เห็นเลย
นี่ไง
อ๋อ
เห็นไหมนี่ไง หอยโง่ หอยโง่หอยโง่หอยปัง เรียกว่าหอยปัง เดี๋ยวขลนก่อน ไปนั่นเลย ไปกินยาแก้ไอก่อนก็ได้ ไปกินก่อนเลย เดี๋ยวเราก็กินข้าวก็กินอีกกินได้บ่อยๆนะยาแก้ไอนะ
โอเค
นะครับรอให้มันเดือดก่อนนะครับ มีทั้ง มีหอยมีปูนะครับน้องตองอยากจะกินนะครับก็เลย เราต้องมาต้มก่อน ต้มหอยเดี๋ยวระหว่างจะออกไปนาอีกนะวันนี้ เดี๋ยวจะไปหาดูหอยก่อนไปดูน้ำดูนา ดูข้าวนะครับ ดูน้ำดูนาดูข้าว ทีนี้ก็รอให้มันฟดก่อน รอให้มันเดือดนั่นแหละ FC ฟดก็แปลว่าเดือดนะ ภาษา ลุงหว่างนะ มันฟดก็แปลว่าน้ำเดือดน้ำฟด น้ำฟดก็น้ำร้อน น้ำฮ้อนน้ำฮ้อน
จะกินกระปูที่ระบมจ้ะ
เราไปกินข้าวกันนะครับ แล้วครับเดือดแล้วครับ เดือดแล้วเราก็ จะ ปรุงก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาออกก่อนนะครับเราก็จะไปกินข้าวกัน เป็นตาอร่อยนั่นนะอาหารอีสานนะ
ไม่ได้กินแบบนี้นานแล้ว
ถ้าน้องตองอยากเดี๋ยวพ่อออกไปนาจะเอามาเยอะๆหอยปูด้วย
ฮะ ถ้าพ่อจะไปจับปูปลาหนูขอไปด้วยนะ
โอ้ยฝนตกไปไม่ได้
อะ
ไปไม่ได้
อะไรอีพ่อทำไมไปได้
พ่อโตแล้วพ่อไม่เป็นหวัดเป็นไอ พ่อไม่เป็นไข้
อ้าวพ่อจะออกไปนาเหรอ ตอนฝนตกด้วยนะ
เรากินข้าว
อ้าวหนูก็ไม่จับปูปลาด้วยสิ
จับไม่ได้เดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ตื่ม น้องตองนะรอกิน นั่นเห็นบ่ ยังไม่ได้ไป เท่าไหร่ก็ ยังไม่หายต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดี อยู่บ้านรอกินเนี่ยก็ดีแล้ว เดี๋ยวฟังเชื่อพ่อให้อยู่บ้านอ่านหนังสือ แล้วก็ กินยา ทำงานบ้านอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ต้องออกไป ไหน
พ่อไปแม่นานานไหม
ก็นานอยู่
พ่อไปทำอะไร
ไปดูข้าวแล้วก็ไป ดูคันนากลัวมันจะทะลุปูโป่งตรงไหนที่มันไม่ดีไม่ก็เสริมใส่
ถ้าฝนไม่ตกไปจับปลาไหม ปลาหอยปู
ถ้าฝนไม่ตกมันก็ไปแต่ว่าฝนตกอยู่ ฝนตก
ฝนแค่นี้เอง
โอ้ยฝนแค่นี้ก็บรรยากาศมัน แบบนี้แหละมันจะเป็นหวัดเป็นไอได้ง่ายๆ
งั้นหนูเอาไปกินแล้ว ไปกินแล้วนะ
ต้องใส่กระโตกก่อน
โอเค
นะครับน้องตองกินข้าวอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะก็ ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะที่ทำกับข้าวให้น้องตองทุกเช้าทุกเย็นนะคะ
กินข้าวเลย
FC ทุกท่านมากินข้าวกับน้องตองนะคะ
กินข้าวกินยากินยาเด้อ กินข้าวกินยา กินข้าวอิ่มแล้วกินส้มแล้ว ลูกหนึ่ง ส้ม
ไม่ได้
อันนี้ไม่
ข้าวมันพอแล้วกันนะก็ที่ช่วงยาเลย ตาม อันนี้แรกกับขนม แต่ ข้าวขนมไปซีเปิ้ล เจ้า
แล้วข้าวเบิ้งก็หมดจ้าแล้วว่าขนมแล้วมีขนม มาห้าม
ยา
ยา
เจ้าเอาอย่าง
จะยาแล้วนะ ยาบำรุงร่างกาย
มันมีมันหยาแต่มันบำรุงร่างกาย
มันเป็นยาบำรุงร่างกาย
มันเป็นอันนั้นแหละอะไร ก็ออกไปดูนาตอนฝนตกเลย
ไม่เอา
แล้วมันแช่เย็นไว้ไว้ไหนเนี่ย
แซ่บก็คือกินค่ะ แซ่บเลย
ไม่ไหวไม่รู้จัก
เออก็บอกมันมีแซ่บ
ตัวแซ่บอยู่พอ
มีคอยบอกว่า มันมีแซ่บ ตัวเดียวบอกยาย
มันไม่ได้หนาว
แซ่บอร่อย
หอยมันแซ่บ มันอ่อน
แซ่บเลย
ไม่
แล้วก็กินข้าวปุ้น ปุ้นหอย
เย็นหมดเลย
ขนมมะขาม ขนมกล้วย
ต้องไปเอา โอ้ย ไปซักเสื้อผ้าไปได้หลายนะ มาซักไว้หมด
พ่อ
ฮะ
ทำไมพ่อไม่ใช้เครื่องนั้นล่ะ
ใหญ่ๆ มันใช้ยังไม่ได้ มันห้ามต้องได้ติดตั้งน้ำไหม เพราะกำลังเตรียมมาอยู่เอา
ถัง พามาเป็นผู้ติด
เอาถังมาแล้วนะ
เป็นผู้อยากพา โอ้ยลำบาก
ต้องได้ติดตั้งถังก่อน